รถเข้ามาแล้วนะครับ ตัว Mitsubishi Triton นะครับคันนี้นะครับ ก็เรียกว่าไปร้านสปามาเนาะไปเก็บรายละเอียดมานะครับ ครบเครื่องแล้วนะครับ และคันนี้เป็นรถที่มีการนะครับ เช็คระยะนะครับบำรุงรักษานะครับประวัติศูนย์เลยนะครับ นี่ทุกระยะแบบนี้นะครับ ใครนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ซื้อคันนี้พลาดแน่นอนนะ book service อยู่ครบๆแบบนี้นะครับอ่าเรียกว่าเช็คศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ สวยมากสภาพนี้แจ่มๆเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ปี สิบแปด สองจุดสี่ Mivec Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ รถบ้านมือเดียวสภาพดีมากนะครับ เครื่องในเครื่องฟิตนะครับ ลูกค้าก็เอามาขายให้นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ติดต่อบอกไปได้เลยนะครับย้ำมาบอกได้เลยนะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิม และราคาก็ดีด้วยได้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ปกติมันต้องอยู่ ห้าแสน กว่า แต่คันนี้อยู่แค่ สี่แสน กับอีก หมื่น บาทนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ราคานี้เลยนะครับ อ่า ได้กระบะสวยไปใช้นะครับ กระบะตัวนี้นะครับ เป็นตัวสีบรอนซ์เนาะสีบรอนซ์นะครับ เรียกว่าสี่ประตูเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่นด้วย <coughs> ไมล์หลักหมื่น สภาพสวยพร้อมใช้เลยใครสนใจคันนี้ add ไลน์มาทักมานะครับ มาดูกันต่อนะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้สภาพสวยสภาพงามมากนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ projector lens นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ครบกระจังหน้าจะเป็นตัวสีอ่าตัวบรอนซ์เงินเนาะบรอนซ์เงินนะครับโลโก้มิตซูอยู่ตรงกลางนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านข้างสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ มีคิ้วซุ้มล้อแต่งมาให้ครบๆแบบนี้นะครับ สวยครบเครื่องนะครับ เรียกว่าเป็นตัวรถกระบะที่เรียกว่าได้เรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สองจุดสี่ Mivec คันนี้ครับ ส่วนตัวแม็กนะครับแม็กเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าแม็กเดิมๆสภาพใหม่ๆเอี่ยมนะครับยางมิชลินอ่ายางผมบอกเลยนะว่ายางยังสภาพใหม่กริบเลยดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับ ดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ยางปียี่สิบสามเพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวแม็กเนี่ยปกติก็คือ ถ้าใช้งานแบบไม่ทะนุถนอมแล้วมันก็จะมีรอยนู่นรอยนี่แต่นี่คือรถสภาพใหม่มากแม็กไม่มีรอยขึ้นฟุตบาทเลย สภาพสวยกริบขอบ สิบเจ็ด นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับ มีไฟเลี้ยวตัวให้พร้อมนะครับ กระจกหน้าของเดิมไม่แตกไม่ร้าวสภาพใสๆใหม่ๆเงาๆแบบนี้นะครับอขอเอาวา book วางก่อนนะครับ มี book service นะ วางไว้เลยนะครับอ่า กระจกนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมทั้งคันอ่ากระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวสภาพสวยสภาพใสใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็การทรงกันสาดก็มีให้ครบแบบนี้เช่นกันนะครับกันสาดติดมาครบๆแล้วนะครับ ตรงหูจับนะครับ ตรงนี้จะมีในเรื่องของเหมือนเป็นปัวปุ่มกดสไลด์ที่กดล็อกเนาะก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับ ครบเครื่องนะครับ เบาะนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังแบบเรียกว่าสภาพใหม่กริบเลยนะครับไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะครับไม่มียวบไม่มียาบเลยนะครับถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่านะครับตัวนี้ สองจุดสี่ Mivec คันนี้นะครับราคาดีน่าซื้อนะครับราคาถูกเท่ากระบะแคบเลยนะครับใครที่หาอยู่นะครับ กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ราคาเบาๆติดต่อมาเลยนะครับคันมันมีคันเดียวนะครับสภาพสวยสภาพเอี่ยมแบบนี้นะครับรถปีสิบแปดนะครับปีสิบแปดราคาแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบาะหนังสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ ตัวเช็คให้ละเอียดนะครับโครงสร้างเดิมสภาพเดิมเลยนะครับอ่าโครงสร้างสปอตเป็นอาร์คเดิมๆชัดๆแบบนี้นะครับอ่าชัดทุกเม็ดครบชัดทุกเม็ดคมทุกจุดนะครับนี่เดิมเดิม นะครับสภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับอ่าคันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับเสาบีโครงสร้างเดิมสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าหัวนงหัวน็อตเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับชัดๆไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยสภาพสวยสภาพเดิมนะครับพยางฐานรองอยู่ครบนะครับฐานรองอยู่ครบนะครับเสาซีสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับสีเดิมเลยเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับสภาพเดิมเหมือนกันนะพอแล้วมีแขนตรงกลางก็มีให้ครบนะครับแต่ดึงออกยากหน่อยเพราะว่า อยู่เปิดมือเดียวนะครับ ตัวถังนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงนะครับมีจุดยึดคาซีทให้ครบเช่นกันนะครับมีจุดยึดคาซีทให้ครบนะครับโครงสร้างสปอตแม็กอาร์คเดิมนะครับนี่เดิมๆอ่า เห็นไหมครับ ชัดๆคมๆทุกจุดแบบนี้เลยนะครับอ่าเม็ดอาร์คเดิมนะสภาพสวยใสนะครับ อ่าคันนี้ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย เท่านั้นนะครับอ่าคันนี้นะครับดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างเห็นไหมครับชัดเจนนะครับนี่เหลี่ยมคมๆชัดๆแบบนี้นะครับแต่ว่าคันนี้ไม่เคยทำสีไม่เคยเคลียร์สีนะครับอ่าสภาพต้องเดิมต้องสวยแบบนี้เลยนะครับ แลกเกอร์ไม่เคยเคลียร์นะครับไฟทงไฟท้ายไฟเบรกสภาพเดิมนะครับตัวนี้นะครับมีกล้องหลังกล้องถอยมาให้ครบนะครับพร้อมกับตัวกันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับไมเวทคีนดีเซลเห็นไหมครับนี่โลโก้อยู่ตรงนี้อ่า เดิมๆนะครับสภาพสวยสภาพใหม่นะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับเอี่ยมมากใหม่มากนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้ครบแบบนี้นะครับและเข็มเป็นอาร์สภาพเดิมสภาพสวยนะครับนี่สภาพเดิมสภาพสวยนะครับนี่สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยใสเม็ดองเม็ดอาร์เดิมๆชัดๆนะครับเดิมๆชัดๆนะครับ อ่า และในเรื่องของกันชนท้ายกับตัวช่วงล่างเนาะ ตัวนี้นะครับช่วงล่างสภาพเดิมเนี่ยผ้านะครับช่วงล่างสภาพเดิมเลยนะครับอ่า ยางไหลยังใหม่กริปนะครับ คันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะ คุ้มเลยนะครับ ค่าตัวแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น เองนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ ราคาเท่ากับกระบะแคปเลยนะ ราคาเท่ากับพวกกระบะแคปพวกนี้เลยนะครับ แต่ได้ได้แต่ได้สี่ประตูไปใช้นะ คุ้มนะครับ คันนี้มีพวกพ่นชั้นสูงชั้นซีมาก็คือพ่นสนิมมากันสนิมมาแล้วนะครับ อ่า มีพ่นมาแล้วนะครับ แต่เลขคงเลขโค้ดอะไรชัดๆอยู่นี้เห็นไหมชัดๆเลยนะครับ อ่า เดิมๆนะครับ ยางดอกหนาเป็นนิ้วขอบสิบเจ็ดล้อหลังเป็นดำล้อหน้าเป็นดิสนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับออปชันต่างๆที่ได้นะครับ มิตซูผมชอบนะ ผมบอกเลยว่าเขาให้ออปชันมาเยอะไม่มีกั๊กนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับในเรื่องของพวกกระจกเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ push start ก็ได้มาแล้วนะครับในปี สิบแปด นะ ถือว่าถ้าเทียบกับค่ายอื่นไม่ได้นะครับ แบบนี้อันนี้คือคุ้มมากๆนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะครับ เรียกว่าเอาไว้ปรับทัศนวิสัยการขี่กลางคืนนะครับ หรือว่าฝนตกฝนตกก็ได้เหมือนกันพวงมาลัยนะครับนี่ จะเป็นตัวสีก้านแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเนาะรับสายวางสายได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ แล้วก็มี cruise control ให้ด้วย ครบๆหุ้มหนังอย่างดีนะครับ เกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ เป็นแบบ single shift นะ พร้อมกับตัวเบรกมือนะครับ manual แบบดึงเอานะครับ มีจอให้ครบๆนะครับ แอร์ก็เป็นตัวแอร์เรียกว่าออโต้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเป้จะสตาร์ทให้ดูนะครับกุญแจพวกอ่ามิซูเนาะเขาจะให้กุญแจเป็น keyless มาแล้วนะครับ อ่านี่เลยเป็นแบบนี้นะครับ เรียกว่าให้มาก็คือไม่ค่อยกักนะครับอ่าเหยียบเบรกกด push start ปุ๊บ อ่าเครื่องสตาร์ทแล้วนะครับทำงานปกติเลยนะครับอ่าแต่เลขไมล์นะครับอยู่แค่ หกหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์หกหมื่นห้าพัน โลนะครับ คันนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ จอนะครับ มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ วิทยุนะครับสื่อมือทงมือถือ Android CarPlay Apple ครับ CarPlay มีครบนะครับ แอร์ได้เป็นออโต้นะครับออปชันให้มาเรียกว่าครบเครื่องนะครับ ส่วนเข้าเกียร์ถอยนะครับอ่า มีกล้องขึ้นมาอย่างนี้เลยนะทันทีทันตาให้เห็นเลยชัดแจ๋ว Full เอช ดี เลยชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับ และบอกแนวระยะให้ครบๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าแบบนี้ครบเครื่องนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ยู เอส บี ชาร์จก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ Power Outlet ก็มีให้นะครับ ที่วางแก้วนงแก้วน้ำวางมือถือตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ ครบเครื่องนะครับหัวเกียร์ยังใหม่กริบหุ้มหนังยังดีไมล์แค่หกหมื่นนะครับ และราคาแค่สี่แสนหนึ่งหมื่นนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันรีบทักรีบโทรมาเลยนะครับ ราคาถูกราคาดีแบบนี้นะครับเบรกมือ manual เนาะนี่เห็นไหม อ่าสภาพสวยเดิม กล่องเก็บของก็มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ภาพสวยเดิมจริง ๆนะครับ เอกสารสำเนาอยู่ครบนะครับ มีให้ดูเลยนะครับ เล่มพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจทักมาได้เลยนะครับ เห็นไหมรถคันนี้มาจากชลบุรีคูลำดวนนะครับ ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี ถือว่าแรงมากเลยนะ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับเรียกแรงกว่านิสสันอีกนะ ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ สี่สูบ เครื่องแน่นเครื่องฟิตอยู่แล้วนะครับคันนี้ ร้อยแปดสิบเอ็ด พระเจ้า นิสสันยังแค่ร้อย นิสสันยังแค่ร้อย ร้อยหกสิบสามเองนะครับ เห็นไหมป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่แบบนี้ นี่ป้ายเข้าศูนย์ก็อยู่ นะครับ โอ้ครบเครื่องเลยนะครับ ป้ายเข้าศูนย์เช็คระยะยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือดีมากนะครับ คือดีมากเลยนะครับ อ่าคราวนี้จะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ไปดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ สภาพเป็นยังไงไปดูกันนะครับ ขอบต่างๆเนี่ยเดิมๆอยู่แล้วนะครับ ขอบประตูประตูเดิมนะครับ พอเป็นอาร์เดิมๆเห็นไหมครับ นี่ต้องเดิมต้องชาร์จแบบนี้ทุกจุดสี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับ อ่า อันนี้ใครสนใจก็บอกเฟซได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ไททัน สองจุดสี่ ไมเวทพัทคันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า โอ้โห บอกเลยว่าน่าซื้อมากๆ สภาพนี้นะครับ ตัวเครื่อง Common Rail ดี ไอ ดี นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมคานนงคานหน้าเดิมๆ ไม่แตกไม่ร้าวหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ไม่มีขยับ แอล เอช อยู่ครบนะครับ เฟรมต่างๆ อยู่ครบ หัวนงหัวน็อตเดิม แก้มเดิม เดิมนะครับ นี่เดิม เดิม ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับซีลฝากระโปรงก็เดิมเช่นกัน เห็นไหมครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ มีเทอร์โบช่วย boost หนึ่งลูกให้ครบนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิต เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยไขนะครับ ดูได้เลยนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ สภาพเอี่ยมๆแบบนี้ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อมีให้ครบๆแบบนี้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวแก้มซ้ายแก้มขวาสภาพเดิมเห็นไหมครับ นี่เดิม อาร์ เอช อยู่ครบแบบนี้นะครับ ไม่ซื้อคือพลาดแล้วนะครับ คันนี้สวยจริงนะครับ หัวนงน็อตเดิมนี่ครับ ฝาต่างๆเดิมหมดเลย สี่แสนหนึ่งหมื่น ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพันหนึ่งร้อย เจ็ดพันสองร้อย แค่นั้นเองนะครับ สนใจ add ไลน์มาทักมาหาเปได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบการรีวิวของเป้ไหมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืม add ไลน์มาทักมานะครับ ก่อนปีใหม่หารถไปใช้งานกันนะครับไปขับกลับบ้านนะครับสักทีเนาะเอากระบะสวยๆคันนี้ไปใช้ เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะครับ มีกล้องหลังให้ครบ สองจุดสี่ ไมเวทได้ปี สิบแปด นะครับ คันนี้สภาพสวยเดิม สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ ไม่อยากพลาดการกระบะสวยแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยเหมือนใหม่ ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ขายราคาถูกจากตอนแรก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ อ่ะก็บอกเลยว่าอันนี้ราคาแบ่งปันในตัวช่วงปีใหม่นะครับ โปรนี้ใครได้รีบทักมาโทรมาได้เลยที่เบอร์นี้ด้านล่างขวามือนะครับ หรือ add ไลน์ไว้เลยนะครับ รถอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพตรงสี่แยกมีนบุรีเลี้ยวขวานะครับ add ไลน์มาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ